ไปกันเลยทุกคน
มิวเซียมลำปางหรือพิพิธภัณฑ์ลำปาง ตั้งอยู่ ณ ถนนบุญวาทย์ ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง 6.8-7 กิโลเมตร เมื่อไปถึงแล้ว สามารถเข้าไปลงทะเบียนที่ด้านขวามือที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้เลย เมื่อขึ้นไปทางด้านขวามือหรือด้านซ้ายมือของบันได เราก็จะเห็นสลุงหลวงหรือขันยักษ์ค่ะ สลุงหลวงหรือขันยักษ์ เป็นขันที่ใช้ในพิธีกรรม ปี๋ใหม่เมือง หรือปีใหม่เมืองของชาวลำปางค่ะ จะใช้ในการแห่สลุงหลวง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวลำปางค่ะ มิวเซียมลำปางห้องที่ 1 การก่อร่างสร้างลำปาง จาก 500,000 ปีที่แล้ว ถึงปัจจุบันมีใครบ้าง ที่มีบทบาทต่อการพัฒนาเมืองลำปาง กลุ่มคนเหล่านั้นทำให้เมืองลำปางแต่ละยุคเป็นเช่นไร ก็จะมีภาพจำลอง เปิดตำนานอ่านลำปาง ลำปางอุดมไปด้วยทั้งตำนานเมือง ย่าน วัด วีรบุรุษต่างๆ แต่ตำนานล้วนมีความหมายและทิ้งเบาะแสไว้ให้ตีความค่ะ พิพิธภัณฑ์ลำปางมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากมาย ได้จำลองเหตุการณ์ตำนาน นิทาน ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม และได้เปิดอ่าน เพื่อเป็นการสร้างสีสัน ให้ความรู้ และเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ผ่อผาหาอดีต ฟอสซิลมนุษย์เกาะคา อายุอย่างน้อย 500,000 ปี ภาพเขียนสี และหลุมฝังศพอายุกว่า 3,000 ปี ที่ช่องประตูผา บ่งชี้ว่าพื้นที่ลำปางเหมาะสมสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่บรรพกาลแล้ว ซึ่งหินเหล่านี้เป็นหินจริงที่นำมาจัดตั้งโชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมลำปางค่ะ ประตูโขงโยงรากเหง้า ลอดซุ้มประตูโขง วัดพระแก้วดอนเต้า เข้าสู่เขลางนคร เมืองลำปางรุ่นแรก ซึ่งเป็นเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี อายุกว่า 1,300 ปี บ้านพี่เมืองน้องกับเมืองหริภุญชัย ของพระนางจามเทวี ธิดาแห่งเมืองละโว้ค่ะ แง้มป่องส่องเวียง แง้มหน้าต่างเรือขนมปังขิง ส่องดูความเป็นไปของนครลำปาง เมืองลำปางรุ่นที่ 3 ซึ่งอยู่ในยุครัตนโกสินทร์ การค้าเฟื่องฟู คลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าต่างชาติ พม่า ไทยใหญ่ จีน ฝรั่ง เป็นเมืองศูนย์กลางการค้าไม้ที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
ยินดียิ่งแล้วได้มาเยือนได้มาอยู่ ความสุขพรั่งพรูไม่มีวันใดจะลบเลือน
ห้องที่ 7 ไก่ขาวเล่าวันวาน สัญลักษณ์ของเมืองลำปางคือไก่ขาว สารพัดไก่ในลำปาง จะมาบอกเล่าพัฒนาการด้านต่างๆของลำปาง ตั้งแต่ปลายยุคนครลำปางจนถึงปัจจุบัน ห้องที่ 8 จุดเปลี่ยนเมืองลำปาง อดีตถึงปัจจุบัน คนหลากหลายกลุ่มผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาแสดงบทบาทในการเปลี่ยนเมือง แต่ละยุค ชาวลัวะยวน ล้านนา พม่า และชาวบางกอก สร้างจุดเปลี่ยนอะไรให้เมืองลำปางบ้าง ทุกคนทราบไหมคะว่า จังหวัดลำปางของเราเคยมีชื่อในตามตำนาน 11 ชื่อ ได้แก่ เมืองกุกกุดนคร ลำพะกัปปะนคร ศรีนครชัย นครเวียงคอกวัวเวียงดิน เขลางนคร นครลำปางคำเขลาง อาลำพาง เมืองละคร และเมืองนครลำปาง และภาพที่ผ่านมาเมื่อกี้คือรางเหล็กข้ามเวลา และรถม้าพาม่วน รถม้าพาม่วนไม่ใช่แค่รถม้ารับจ้าง แต่คือรถม้าลำปาง ม่วนอกม่วนใจไปกับรถม้าเที่ยวชมเมืองลำปาง ผ่านเมืองเก่า วัดเก่า ย่านการค้าโบราณ และสถานที่สำคัญของเมืองลำปางค่ะ
มิตรไมตรีที่เราผูกพันกันเสมอไป
วัดพม่าหน้าตาอินเตอร์ อาณานิคมพม่าเป็นเมืองขึ้นของชาวอังกฤษ ชาวพม่าและชาวไทยใหญ่เข้ามาทำกิจการค้าไม้ในลำปาง ครั้งนั้นคหบดีชาวพม่าต่างสร้างวัดไว้ที่นี่มากมาย จนทำให้ลำปางมีวัดพม่ามากที่สุดในประเทศไทย และไม่ใช่แค่วัดพม่า แต่เป็นวัดพม่าผสมผสานฝรั่ง ซึ่งมีเฉพาะที่จังหวัดลำปางเท่านั้นค่ะ พอดีพองาม อารามลำปาง จำลองภูมิจักรวาลตามความเชื่อทางพุทธศาสนาบนโลกมนุษย์ เตี้ยแจ้ กระทัดรัด พอดีพองาม พอสมพอควร กับการใช้สอยจริง สอดคล้องกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทั้งหมดนี้คือบุคลิกของวัดเมืองลำปาง คำคมปัญญา ไม่รู้ภาษาอะไร ไม่ได้มีไว้พูดกับคน เครื่องขยายเสียงชั้นดีไม่ต้องมีปลั๊กเสียบ ป่าทั้งป่า กว้างไม่กี่วา หนาไม่กี่ศอก ร่วมหาคำตอบและอึ้งทึ่งไปกับภูมิปัญญา ทั้งศาสตร์และศิลป์ของชาวลำปางค่ะ และนี่คือโคมไฟที่มีทั้งอักษรศิลป์ ศิลปะ การวาดภาพ การเขียน เพื่อเล่าเรื่องราวและความเป็นมาต่างๆของชาวลำปาง ลำปางนี้ดี เมืองนี้ห้ามพลาด รวบรวมของดีและสถานที่ท่องเที่ยวในลำปางอันหลากหลาย พิเศษ ไม่เหมือนใคร สะท้อนออกมาในรูปแบบของที่ระลึก และสินค้านานาประเภทให้เลือกซื้อหา สัปปะเสียง สำเนียงลำปาง ลำปางมีเอกลักษณ์เฉพาะตน คนลำปางไม่ได้อู้กำเมืองล้านนา แต่อู้กำเมืองลำปาง แม้แต่กำเมืองลำปางเอง ในแต่ละอำเภอก็มีสำเนียงและศัพท์บางคำที่แตกต่างกัน ถึงจะเป็นคำที่เหมือนกัน แต่ว่าสำเนียงจะไม่เหมือนกัน ทั้งอำเภอ ตำบล ล้วนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป มิวเซียมลำปาง จะแสดงนิทรรศการชุดคนเมืองลำปาง โดยนำเสนอผ่านหัวข้อหลักๆ ว่าด้วยเรื่องคนที่มีบทบาทสำคัญปรากฏอยู่ในเรื่องราวของจังหวัดลำปาง โดยเฉพาะผู้มีส่วนสำคัญต่อประวัติศาสตร์ โบราณคดี เศรษฐกิจ สังคม และเมืองวัฒนธรรม ลำปางมิวเซียมได้สำรวจและเก็บรวบรวมทั้งข้อความ ความเหมือนต่างๆ ทุกด้านเพื่อตามหาลำปางแต๊ๆ ทุกซอกทุกมุมจาก 13 อำเภอ นำมาแสดงด้วยรูปแบบที่ทันสมัย ผสมผสานเทคโนโลยีแบบ interactive เพื่อเร้าต่อความสนใจของกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่ยังคงคอนเซปต์ความเป็นล้านนาไว้ นอกเหนือจากนี้ ในเขตพิพิธภัณฑ์ลำปาง จะมีเสาหลักเมืองลำปางอยู่ในบริเวณนั้นเลย นักท่องเที่ยวสามารถไปเยี่ยมชมและไปขอพรเสาหลักเมืองได้ การไหว้เสาหลักเมืองมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล ต่อชะตาอายุ หายเจ็บไข้ได้ป่วย มีความสุขกับชีวิต และเจริญรุ่งเรืองค่ะ เสาหลักเมืองลำปางมีอยู่ 3 ต้น ต้นแรกสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2400 ต้นที่ 2 สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2416 แล้วต้นที่ 3 สร้างขึ้นเมื่อปี 2430 ค่ะ จบทริปของเฮาแล้ว วันนี้เฮาจะปาไปกิ๋นไอศกรีมเจ้า ไอศกรีมของคุณลุงนะเจ้า ได้ถามจื้อแล้วลุงบอก ลุงบ่อยากบอก แต่ลุงหื้อดูตี้ป้าย ราคาก็ถูกมากเลยค่ะ 20 บาท ถ้าเป็นกรวย กรวยละ 10 บาท คุณลุงมาขายทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น คุณลุงก็จะวนอยู่แถวๆนี้นะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็สามารถไปช่วยอุดหนุนคุณลุงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ